สวัสดีค่ะ กลุ่มเราขอนำเสนอ บทที่ 2 การบริหารงบประมาณค่ะ การบริหารงบประมาณ งบประมาณเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งในการบริหารงานทุกชนิด ทุกหน่วยงาน ทุกองค์การ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชน และทุกองค์การจะต้องมีการจัดทำงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสามารถใช้งบประมาณที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในบทนี้นำเสนอหัวข้อดังนี้ค่ะ ความหมายของงบประมาณ งบประมาณหมายถึงแผนการกำหนดรายรับ รายจ่าย ที่เป็นตัวเลขแสดงจำนวนเงินในช่วงเวลาหนึ่ง อันประกอบไปด้วย การคาดคะเน กิจกรรม โครงการ รวมทั้งทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ความสำคัญของงบประมาณ งบประมาณเป็นทรัพยากรบริหารที่มีความสำคัญยิ่ง ที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพขององค์กร เพราะว่างบประมาณเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยสนับสนุนปัจจัยด้านอื่น ๆ ในการบริหารงานในองค์กร และเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติด้านอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย หากองค์กรใดมีระบบการบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ก็จะส่งผลต่อความมีประสิทธิภาพในการบริหารงานในองค์กร
สำหรับความหมายของงบประมาณ ซึ่งนักวิชาการหลายท่านได้ให้ความหมายที่แตกต่างกันตามยุคตามสมัยตามกาลเวลา ซึ่งทั้งหมดได้พูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับตัวเงิน รายรับรายจ่าย โดยมีแผนปฏิบัติงานเพื่อจะได้ควบคุมเงิน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าไม่งั้นเงินเหล่านั้นก็จะตกไปอยู่ภายใต้ของคนที่มีอำนาจ แล้วจะพ่วงไปถึงเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน เดี๋ยวเรามาดูความหมายของงบประมาณต่อครับ การบริหารงบประมาณได้สรุปความหมายโดยย่อไว้ดังนี้ นั่นก็คือการกำหนดแผนและการดำเนินงานด้านการเงิน ตั้งแต่การขอจัดตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี การจัดสรรงบประมาณ การบริหารและการใช้จ่ายงบประมาณ ตลอดจนการควบคุมการใช้จ่ายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นไปอย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ อย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผล สำหรับวิวัฒนาการของการบริหารงบประมาณของไทย จะเริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. 2502 นั่นก็คืองบประมาณแบบแสดงรายการ จะเป็นการเน้นกระบวนการควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณ 2 เมื่อปี พ.ศ. 2525 จะมีระบบงบประมาณแบบแสดงผลงานที่เน้นประสิทธิภาพและการบริหารงาน และงบประมาณแบบแสดงแผนงาน ที่เน้นกระบวนการวางแผนโดยต้องแสดงรายละเอียดของแผนงานให้ชัดเจน และเมื่อปี พ.ศ. 2541 ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน จะเน้นแผนงานและการจัดการ และเมื่อปี พ.ศ. 2546 ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ เน้นการวางแผนและการจัดการโดยต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์
ครับสำหรับขอบข่ายการบริหารงบประมาณนะครับในการกำหนดขอบข่ายการบริหารงบประมาณนั้นได้มีนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกำหนดไว้กล่าวโดยสรุปก็คือการบริหารงบประมาณนั้นมีขอบข่ายดังนี้นะครับ 1. การจัดทำ และเสนอของงบประมาณนะครับ 2. การจัดสรรงบประมาณนะครับ 3. การตรวจสอบติดตามประเมินผลและรายงานผลการใช้เงินนะครับและผลการดำเนินงานนะครับ 4. การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษานะครับ 5. การบริหารการเงิน 6. การบริหารบัญชีแล้วก็ 7 การบริหารพัสดุและสินทรัพย์นะครับสำหรับขั้นตอนของการบริหารงบประมาณนั้นสามารถแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักดังนี้นะครับ 1 ก็คือการจัดเตรียมงบประมาณ 2 การขออนุมัติงบประมาณนะครับแล้วก็ 3 การบริหารงบประมาณนะครับโดยขั้นตอนที่ 1 การจัดเตรียมงบประมาณนั้นนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การประมาณการรายรับและการประมาณการรายจ่ายนะครับการกำหนดแนวนโยบายงบประมาณนะครับการกำหนดวงเงินแต่ละหน่วยงานนะครับหน่วยงานจัดทำคำขอตั้งงบประมาณนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารงบประมาณและการเงินพิจารณาเพื่อส่งให้คณะกรรมการ พิจารณางบประมาณนะครับในการพิจารณาและลงความเห็นเพื่อส่งต่อให้ผู้มีอำนาจนะครับในการอนุมัติงบประมาณนะครับผู้มีอำนาจก็จะมีอำนาจในการทางการอนุมัติการตัดหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณภายในวงเงินที่เสนอได้นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการบริหารงบประมาณนะครับก็จะเป็นการควบคุมการใช้จ่ายเงินนะครับให้เป็นไปตามแผนนะครับตามโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณเพื่อป้องกันการรั่วไหลของเงินนะครับโดยควบคุมการเบิกจ่ายของเงินตรวจสอบตามระเบียบที่หน่วยงานกำหนดโดยจะเริ่มตั้งแต่การจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับกำหนดกิจกรรมนะครับที่จะทำจำนวนเงินนะครับตามช่วงเวลาต่างๆให้เหมาะ สมกับงบประมาณที่ได้รับนะครับ มีการดำเนินการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการนะครับโดยการขออนุมัติเงินตามระเบียบของหน่วยงานนะครับการตรวจสอบนะครับเมื่อมีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วนะครับจะต้องมีการตรวจสอบ ว่าได้ใช้จ่ายไปตามจริงหรือไม่นะครับสุดท้ายก็จะเป็นการรายงานนะครับเป็นวิธีการตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติ ที่ได้ปฏิบัติไปแล้วเป็นระยะนะครับเพื่อที่จะสามารถทบทวนผลการปฏิบัติงานตามแผนการปฏิบัติการได้นะครับ
กระบวนการงบประมาณแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนหลัก ดังนี้ 1. การจัดเตรียมงบประมาณ เป็นขั้นตอนที่ฝ่ายบริหาร โดยมีสำนักงบประมาณเป็นหน่วยงานหลัก ดำเนินการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ประกอบไปด้วย 3 กระบวนการ คือ 1. การทบทวนงบประมาณ 2. การวางแผนงบประมาณ 3. การจัดทำงบประมาณ ขั้นตอนที่ 2 คือ การอนุมัติงบประมาณ เป็นขั้นตอนที่ฝ่ายนิติบัญญัตินำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่รัฐบาลเสนอพิจารณาให้ความเห็นชอบ ซึ่งประกอบด้วยการพิจารณา 3 วาระคือ วาระที่ 1 การพิจารณารับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ วาระที่ 2 การพิจารณาให้รายละเอียดรายมาตราโดยคณะกรรมาธิการ วาระที่ 3 การลงมติเห็นชอบในภาพรวมทั้งฉบับ หลังจากผ่านความเห็นชอบจากสภาแล้ว นายกรัฐมนตรีจะนำร่างขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม เพื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย และประกาศใช้เป็นกฎหมายในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ขั้นตอนที่ 3 การบริหาร งบประมาณ เมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีผลบังคับใช้ ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ จะเริ่มดำเนินการใช้จ่ายงบประมาณ หรือก่อหนี้ผูกพันตามแผนงาน และโครงการที่ได้รับอนุมัติ ขั้นตอนที่ 4 การติดตามและประเมินผลงบประมาณ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่มุ่งควบคุมและติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยฝ่ายบริหารติดตามผลการดำเนินงานและรายงาน ทางการเงินเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาส ฝ่ายนิติบัญญัติใช้กลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ เช่น การตั้งกระทู้ถาม การดำเนินการโดยคณะกรรมาธิการต่างๆ การบริหารงานงบประมาณในสถานศึกษา การบริหารงานงบประมาณในสถานศึกษา มุ่งเน้นความเป็นอิสระ คล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดหลักการบริหารที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ จากการศึกษาพบว่าสถานศึกษายังมีปัญหาด้านการคำนวณต้นทุนผลผลิต การรายงานทางการเงิน และการตรวจสอบภายใน เนื่องจากบุคลากรขาดความรู้ความเข้าใจและขาดความชำนาญ ข้อเสนอแนะคือ การมีการจัดอบรมหน่วยงานต้นสังกัด จัดหาคู่มือและแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อให้การบริหารงบประมาณมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น
ครับสำหรับสรุปท้ายบทนะครับ การบริหารงบประมาณ เป็นการจัดทำงบประมาณการดำเนินงานด้านการเงิน ที่ขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี การจัดสรรงบประมาณ การบริหาร การใช้จ่ายงบประมาณ และการควบคุมงบประมาณที่ได้รับ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถูกต้องตามระเบียบ ทันเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลได้ทั้งผลผลิตและผลลัพธ์ ขอบข่ายงบประมาณเป็นแผนการดำเนินการเกี่ยวกับรายรับและรายจ่ายเพื่อมาใช้ในการดำเนินงาน โดยมีการควบคุมดำเนินงานทางการเงินตามกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ กระบวนการงบประมาณโดยทั่วไป ประกอบด้วยกระบวนการสำคัญ 3 ขั้นตอนดังนี้ครับ 1. การจัดเตรียมงบประมาณ 2. การขออนุมัติงบประมาณ 3. การบริหารงบประมาณ การงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นปัจจัยหลักที่ช่วยสนับสนุนปัจจัยด้านอื่น ๆ ในการบริหารงานในองค์กร และเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติด้านอื่นที่เกี่ยวข้องได้ด้วย หากองค์กรใดมีระบบการบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ก็จะส่งผลต่อความมีประสิทธิภาพในการบริหารงานองค์กรนั้นด้วยครับ